Strelitzia nicolai นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไม้ประดับตกแต่งที่นิยมกันมากในต่างประเทศนะครับผมเขาจะมาประดับตกแต่งบ้านตกแต่งออฟฟิศนะครับผมตัวนี้ที่นิยมเนี่ยเพราะเขาใบจะเขียวแล้วก็ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับใบเขาจะเขียวใหญ่อย่างนี้เลยครับผมทางสวนเนี่ยถ้าเกิดต้นขนาดนี้นะครับจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนเนี่ยตัวนี้ต้องรับเองหน้าสวนนะครับไม่สามารถจัดส่งได้นะครับเพราะไปรษณีย์ไทยส่งได้สูงสุด หนึ่ง เมตรนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นต้นขนาดเล็กนะครับขนาด M นะครับสูง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับขนาด L สูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับขนาด เอ็กซ์ แอล สูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนเนี่ยครับสามารถจัดส่งได้ครับผม ด้านนู้นเลยจะเป็น strelitzia ขนาด เอ็กซ์ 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 แอล นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับจัดส่งไม่ได้ครับต้องมารับหน้าสวนนะครับส่วนด้านนี้ขนาด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับผมขนาดประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนครับอันนี้จัดส่งไม่ได้เช่นเดียวกันครับแต่ถ้า เอ็กซ์ แอล นะครับขนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนตัวนี้จัดส่งได้ครับเพราะกล่องไปรษณีย์ไทยจัดส่งได้สูงสุดถึง หนึ่ง เมตรครับผมส่วนขนาด M นะครับผมมี หนึ่ง ต้นนะครับประมาณนี้นะครับผมต้นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็น สอง เอ็ม นะครับก็คือจะมี M สอง ต้นเดี๋ยวหาให้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ M สอง ต้นนะครับ นี่ฮะก็เป็น M สอง ต้นนะครับสูง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับผมสนใจกดลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอหรือกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ